ครับ ส่วนนี้เราจะมาเปิดตำนาน พระกุบ้านระหาร จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเมืองเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยโบราณนานปี จึงไม่น่าสงสัยว่าทำไมที่นี่จึงมีพระกรุมากมายหลายกรุ ขุดพบโดยทั่วไปจากทุกมุมเมือง และไม่ใช่แต่ภายในวัดเท่านั้นหรือโบราณสถาน แม้แต่ในทุ่งไร่ทุ่งนาตามบริเวณบ้านพักอาศัยหรือในถ้ำก็มีการขุดพบพระกรุมาแล้วหลายแห่ง จังหวัดสุพรรณบุรีจึงได้รับยกย่องว่าเป็นเมืองแห่งพระกรุพระเก่าอย่างแท้จริง เกียรติประวัติอันสูงส่งของพระเมืองสุพรรณก็คือได้รับการคัดเลือกให้เป็นที่สุดของพระหลักยอดนิยมในชุดเบญจภาคีถึงสององค์ ก็คือ หนึ่ง พระผงสุพรรณกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเหนือดิน หนึ่งในห้าของพระชุดเบญจภาคียอดนิยมดินผง สอง พระมเหสวนกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเหนือชินเงิน หนึ่งในห้าของพระชุดเบญจภาคียอดขุนพลเหนือชิน จึงเหลือแต่เพียงเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงของจังหวัดสุพรรณบุรีเท่านั้น ที่ยังไม่ได้รับการจัดอันดับสุดยอดพระเบญจภาคี พระเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงอย่างไรก็ตาม พระชินเนื้อตะกั่วสนิมแดง ก็นับว่าเป็นพระที่แตกกรุออกมาอย่างมากมาย เป็นอันดับหนึ่งที่มีการขุดพบได้ในจังหวัดสุพรรณบุรี มีพระหลากหลายกุหลากหลายพิมพ์ที่ล้วนมีความสวยงามอลังการทั้งสิ้น และที่น่าแปลกใจก็คือแทบทุกกรุ จะไม่มีการขุดพบภายในบริเวณวัด หรือโบราณสถานต่างๆ หากแต่ขุดพบตามทุ่งไร่ทุ่งนาและบริเวณตามบ้านทั่วๆไป อย่างเช่นที่หมู่บ้านระหาร ตำบลบ้านกลางอำเภอศรีประจัน ทางทิศตะวันตกของแม่น้ำท่าจีน มีชาวบ้าน คนหนึ่งชื่อว่านายสงวน ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้กับวัดระหารและวัดบ้านกลาง วัดบ้านกลางนี้เป็นวัดที่มีการขุดพบพระขุนแผนอันขึ้นชื่อลือชามาแล้วนั้น เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่บ้านนายสงวนนี่เอง ที่มีการขุดพบพระเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงและเนื่องจากพระที่ขุดพบนี้ อยู่ในที่ดินของชาวบ้านไม่ได้อยู่ที่บริเวณวัดระหาร พระกุนี้จึงมีชื่อเรียกว่า พระกุบ้านระหารมิใช่พระกุวัดระหารแต่ประการใด ซึ่งพระกุประเภทนี้ก็มีอยู่อีกหลายกุในเมืองสุพรรณบุรี บ้านนายสงวนอยู่ใกล้กับวัดระหาร และที่บ้านนายสงวนนี่เอง เป็นสถานที่ขุดพบพระกุบ้านระหาร มีการขุดพบด้วยความบังเอิญ ก็คือนายสงวน เห็นอิฐโผล่ขึ้นมาจากใต้พื้นบ้านของตัวเอง ก็เกรงว่าลูกหลานจะเดินไปสะดุดหกล้มเป็นอันตราย จึงได้นำเสียมมาขุดอิฐออก ปรากฏว่าพบทรายอยู่ใต้กองอิฐ เมื่อนำทรายออกและขุดต่อไปก็พบกับไหโบราณหนึ่งใบ ภายในบรรจุพระร่วงนั่งซุ้มเรือนแก้ว พระนาคปก พระร่วงยืนอีกสององค์ รวมแล้วประมาณหกสิบสององค์ นายสงวนได้แจกจ่ายพระแก่ญาติพี่น้องไป แต่ภายหลังลูกสาวนายสงวนเกิดฝันว่ายังมีพระหลงเหลืออยู่อีก นายสงวนจึงขุดค้นต่อ และก็เป็นจริงตามความฝันของลูกสาว มีการขุดพบแนวอิฐทอดยาวมาทางใต้ถุนบ้าน แล้วก็เจอไหซองขนาดใหญ่ ภายในมีพระร่วงนั่งซุ้มเรือนแก้ว พระนาคปกอีกประมาณ หนึ่งถึงสองพัน องค์ และมีพระพุทธรูปศิลปะลพบุรี เนื้อทองสำริดอีกหนึ่งองค์ พระกุบ้านระหารเป็นพระกุที่นิยม แต่พิมพ์ที่นิยมกันมากก็คือ พิมพ์พระนาคปกและพิมพ์พระร่วงนั่งซุ้มเรือนแก้ว พระร่วงนั่งซุ้มเรือนแก้วกุบ้านระหาร เป็นพระเนื้อชินตะกั่วสนิมแดง ได้ชื่อว่าเป็นพระร่วงนั่งศิลปะลพบุรีที่มีความอลังการงดงามมากอีกกรุหนึ่ง สนิมแดงจัดแบบลูกว่าสุกสวยงามมาก มีไขขาวเคลือบคลุม พระร่วงกุนี้ลักษณะคล้ายใบเสมา องค์พระปฏิมากรร่ำสันบึกบึนประทับนั่งปางสมาธิขัดลาภ สวมอุณหิสหรือกรอบหน้ามงกุฎ มีกรองสอหรือสร้อยคอ และสวมพาหุรัดกำไลรัดต้นแขน จะเห็นบางๆ เนื่องจากพระส่วนใหญ่มีไขของสนิมแดงเคลือบหนา ส่วนองค์พระที่มีความคมชัดจะปรากฏรายละเอียดบนพระพักตร์ พระอุระกว้างผึ่งผาย พระอุทรอ้วน พระอาสนะเป็นแบบบัวเม็ด ด้านหลังพระเรียบ บางองค์เป็นแอ่งลึก บางองค์ด้านหลังมีผิวขรุขระ เนื่องจากมีการขุดพบพระในพื้นที่ของชาวบ้าน ไม่ได้อยู่ที่บริเวณวัดระหาร จึงเรียกกันว่าพระกุบ้านระหาร ไม่ใช่พระกุวัดระหารแต่อย่างไร สำหรับพระร่วงนั่งซุ้มเรือนแก้วกุบ้านระหารนั้นเซียนพระสุพรรณบุรีรุ่นเก่าต่างยกย่องให้เป็น พระร่วงกุที่มีศิลปะสวยงามอลังการยิ่งกว่าพระร่วงกุอื่นใด และที่สำคัญเป็นพระร่วงที่หายากอีกพิมพ์หนึ่งของเมืองไทย พระกุบ้านระหารที่ขุดพบส่วนใหญ่เป็นพระเนื้อชินตะกั่วสนิมแดง ศิลปะแบบลพบุรียุคปลาย มีด้วยกันหลายพิมพ์ แต่ที่นิยมกันมากก็มีแค่สองพิมพ์ คือพระร่วงนั่งซุ้มเรือนแก้วกุบ้านละหาร และพระนาคปก กุบ้านระหาร ที่ขุดพบมีเนื้อตะกั่วสนิมแดงจัดมากแบบแดงลูกว่า เคลือบด้วยสนิมไขขาวสวยงามมาก องค์พระปางสมาธิประทับนั่งอยู่บนฐานแท่นสามชั้น เบื้องบนปกคลุมด้วยพญานาคเจ็ดเศียรตามรูปแบบของพระนาคปกสมัยลพบุรี ขนาดองค์พระกว้างประมาณสองเซนติเมตร สูงประมาณ สี่จุดสอง เซนติเมตร นับเป็นพระขนาดปานกลางไม่ใหญ่เกินไปที่จะบูชาของคอได้อย่างสบายๆ สนิมแดงบางองค์ที่ไม่ผ่านการใช้ ก็จะเป็นคราบไขสีขาวปกคลุมทั่วองค์ แต่เมื่อได้นำมาใช้และโดนสัมผัส เหงื่อสนิมแดงจะออกเข้มสีม่วงออกเปลือกบงคุด สวยงามนับเป็นพระตระกูลสนิมแดงอีกพิมพ์ที่น่าใช้มาก เป็นพระในตำนานไปแล้ว เพราะมีการพบเจอได้น้อยมากในปัจจุบัน เป็นพระสุดยอด สนิมแดงอันดับต้นๆของเมืองไทย ราคาเช่าหาต้องว่ากันที่หลักแสนขึ้นไปเลยทีเดียว ส่วนพุทธคุณนั้นโดดเด่นทางด้านคงกระพันชาตรี และแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นหลัก ครับ และนั่นก็คือวัตถุมงคลที่บรรพบุรุษของเรา ได้สร้างไว้เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อจารึกไว้ในแผ่นดินให้ลูกหลานได้ระลึกถึงพวกท่าน แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปี แต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ก็คงจะถูกจารึกไว้ตลอดไปไม่เสื่อมคลาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ